สวัสดีครับพบกับรายการ Baansuanronin อีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ชีวิตในบ้านสวนของเราก็วันนี้ อยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการขยายพันธุ์พืชนะครับซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกๆคนได้ด้วยนะครับต้นไม้ทุกต้นสามารถขยายพันธุ์ได้แต่ละคนก็สามารถเรียนรู้เทคนิคต่างๆเหล่านี้และนำไปใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้อยากจะแนะนำการขยายพันธุ์นี่เลยครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับนี่คือกล้วยไม้นะครับสำหรับกล้วยไม้สายพันธุ์นี้เราเรียกกันว่า กล้วยไม้เอื้องสายร่องแร่งนะครับผมหรือว่าที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในนามของเอื้องสายเชียงใหม่นะครับผมลักษณะของต้นไม้ต้นนี้นะครับก็จะมีลักษณะของลำต้นที่เรียวยาวนะครับ แล้วก็จะมีกิ่งก้านออกมาเยอะแยะมากเลยนะครับผมซึ่ง เอื้องสายเชียงใหม่หรือเอื้องสายร่องแร่งเนี่ย จะออกดอกในช่วงของเดือน มีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีนะครับก็เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกได้ง่ายชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับผม สำหรับการขยายพันธุ์นะครับก็ไม่ยากนะครับเราก็เตรียมต้นเอื้องสายนะครับ ซึ่งในการขยายพันธุ์นี้เราจะใช้ส่วนใน ในที่เรียกว่า ไหล นะครับผมก็คือในส่วนของต้นอ่อนที่มีรากนะครับ นี่ตัดมาแล้วนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ต้นอ่อนที่มีรากนะครับผมซึ่งในส่วนของเอื้องสาย จะมีไหลอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเยอะมากนะครับเราก็เพียงแค่ ตัดไหลออกมานะครับผม แล้วก็มีการตัดแต่งอีกนิดหน่อย นะครับให้พร้อมสำหรับการที่จะนำไปมัดติดกับขอนไม้นะครับผม และอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือไม้นะครับสำหรับการมัดเอื้องสายนะครับจะเป็นไม้แบบไหนขนาดไหนอย่างไรก็ได้นะครับ เลือกได้เต็มที่เลยอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเอาไว้ห้อยได้เลย ลักษณะพิเศษของการมัดเอื้องสายนะครับ เวลามัดเนี่ยเราจะต้องมัด แล้วก็ห้อยหัวลงอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเอื้องสายเวลาเขาออกดอกเขาจะออกดอก ทิ้งตัวลงข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา มัดแบบนี้ครับผมมัดแนวตั้ง ตัวเขาจะงอลงและก็จะทำให้กิ่งหักได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลามัดเอื้องสาย เราจะมัดห้อยหัวลงต่ำแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเอื้องสายเนี่ยเขาจะมีดอกที่ ไหลออกมาเป็นทางยาวเหมือนสายน้ำตกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการปลูก กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ให้ปลูกติดกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องแยกเดี่ยวก็ได้นะครับ เวลาที่เขาออกดอกบานออกมาแล้วเนี่ย จะทิ้งตัวเป็นสายสวยงามมากเลยนะครับผมจะเหมือนกับม่านน้ำตกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆแห่งอ่ะจึงเลือกที่จะใช้เอื้องสายนะครับ เป็น ดอกไม้ประกอบฉากนะครับ เพื่อทิ้งตัวลงมาเป็นม่านน้ำตก ตอนที่เขาออกดอกแล้วนะครับ คิดดูนะครับว่า ดอกไม้ที่บานในช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาคมนะครับ ในยามที่ สภาพอากาศแห้งแล้งเนี่ย เขาจะสร้างสีสันและความงดงามให้กับสภาพแวดล้อมและในสวนขนาดไหนนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการขยายพันธุ์ในเบื้องต้น ครับก็ถ้าอยากจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องราวด้านการเกษตรนะครับ รวมถึงการประกอบอาชีพเสริมเกี่ยวกับการเกษตร อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของ Baansuanronin นะครับผมจะได้พบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรและการประกอบอาชีพ เป็นอาชีพเสริมหารายได้ให้กับคุณผู้ชมได้นะครับผม